เหลือตัวหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งตัว
ไม่ให้ว่าอยู่ใกล้ๆเสียงผมครับ
อ้าวนี่เลยนี่เลยหูกูดีอยู่แล้ว โอ้เสียงดิ
สวัสดีครับผมนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าพลัง แน่นอนนะครับมาที่สนามฟุตซอลขนาดนี้ฟุตซอลฟุตบอลแตกต่างกันยังไงครับ
ฟุตบอล 11 คน
ฟุตซอลจะเค็ม เพราะว่า
ซอลเค็มแต่ดีซอลเค็มแต่ดี
อันนี้ฟังวิทยุ
อันนี้ดูทีวีไง
วันนี้ผมในตามแนวหรือแล้วแต่ทุกคนจะเห็นเลยครับผมปิดตาเก้าอี้ดนตรี V2 วีแรกไปผมที่ร้านเจริญจิตของสี่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อร้านแล้วด้วยเป็นลันจิต
ลังจิต
ลังจิต
อ๋อลังจิตลังจิต
ว่าจะไปอยู่แต่ไม่ว่างป่วย
โอ้โหมึงยังไม่ทันได้ไปเลย รู้ล่วงหน้าซะแล้ว
อ้าวโปกตีกันเลยแล้วกันโป๊กซองจดหมาย
ซองจดหมาย
แต่ผมชื่อวงโป๊กซองจดหมาย
วงดนตรีมันมีเท่ที่สุดเท่านี้แล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ครูตลาดครูแถลงเนี่ย
รู้เสือชาวบ้านเขาจะเก่งเรื่องแบบว่าเพลงรอบกองไฟเพลงสันทนาการอะไรอย่างนี้
ลองสักหนึ่งเพลงลองสักหนึ่งเพลง
ว่าจื้อจี้
พอทราบอายุควันตาน้องเคยที่มานั่งทำตา น้องอายุ30 30แต่ยังสวย
ปั๊ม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 กูว่าเอาดีๆซื้อ
วันนี้
ใครทำไปเต้นกระดุกกระดิกกระดิกก็เปล่าๆกันนะระหว่างล้อมนี้นะครับผมไม่มีกฎและกติกาอะไรทั้งนั้นเลยจะแย่งเก้าอี้จะอย่างก็ได้จะต่อยจะเตะใต้เข็มขัดเอาเข็มขัดออกมา
ไม่ใช่โอ้ยต่อยก็เบ้าเขียวดิ
ผมทำแน่
อ้าวมาดิ อุ้ยแค่โดนต่อยพี่ก็เจ็บแล้ว
เอาไหม
เอาเลยดิ
มาดิ
ปิดตาดิ
เอาปิดตาด้วยเหรอ
ปิดตาดิโอ้โห
ใช่ต้องปิดตา
ไอ้มึงแหวก
ก็วีแรกมันผ่านมานานนะ
คิดว่าเป็นงานปีใหม่ เล่นธรรมดา
ต้องมีอะไรบ้างเราคอนเทนต์ เอาจริงๆนะลูกไอ้ป้องเล่นแล้วมั้งนะ
มา
ปิดตานะ มา
ปิดตา
เห็นจุดเท่านั้นถึงจะแตะต้องเก้าอี้ได้นะครับ
แม้แต่ขาเกี่ยวก็ห้ามนะ
ถ้าใครโกงบอกได้เลยนะ AI
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอให้บิ๊กพร้อมก่อนแล้วกันตอนนี้
โอเค
พร้อม
ปิดตา
เดี๋ยวผมเอาเลย
สัญญาณจากบิ๊กนะโอ้โหไม่เล่น
เอาเลย
โอเคมาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 เริ่ม
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มา
ใครไม่เต้นนะใครไม่เต้นนะโดนเหมือนกันนะ
อายุ30
เฮ้ยอย่ารีบวะ ค่อยเดินค่อยเต้นได้เปล่า
ยังตียังตึงตาม เอ๋ยว่ามันเอา
กล้องอยู่ไหน
เฮ้ย
เปิดตาได้ยัง
กูได้แน่
โอเคเปิดตาได้ครับ
เหมือนที่คาดเหมือนที่คาดมึงแย่งเขาหรือเปล่า
โกงมะเนี่ยเอาใหม่ดีกว่า
อะไร ไอ้โกง
ไม่เคยโกงมึงแย่งเขาหรือเปล่าหรือว่ามึงยืนเฉย
แย่งแล้ว
แย่งยังไง
เวียนหัวตอนวนอยู่ เดินมันเท
โธ่ไอ้เดินวนสามรอบไม่เวียนหัว
อันนั้นหลุมดีประกอบ
รู้ไหมเนี่ยว่าโดนหนีประกอบด้วย
รู้
ก่อนเลยแล้วกัน
รู้เมื่อกี้แหละ
ป้องเจ็บนี้เจ็บ
เฮ้ย พอตั้งใจเกินก็พลาดอ่ะ
อุ้ย
ได้
อุ้ย
ได้
อะไรวะ เป็นเกมนะเว้ย
ไม่นับ
อุ้ย
เอาขอแบบอุ้มๆพอ
โอเคแล้วก็เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวแล้วก็ให้บิ๊กร้องรำทำเพลงอยู่
โอ้โหคนไปร้องเพลงเงียบจัดเลย
อย่าร้องเพลงครับ
มาพร้อมแล้ว3 2 1
โถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วจนหน้าเจ๊
เฮ้ยเอาเล่นอย่างนี้ได้เหรอ
อะไรอ่ะวนไปเรื่อยๆมันมีคนไม่ดี
ได้แล้ว
ผมจะเล่นจริงนะเล่นจริง
ยังไม่หมดก็ยังเหลือครับก็ยังเหลือ
อันนี้เขา
การเกี่ยวพระราศีและการผสมพันธุ์ไม่มีความก้าวร้าวดุร้าย
โอเค
ไม่รู้อ่ะ
เปิดตาได้ครับ
กรรมการดูครับ
กูนั่งไขว่ห้างด้วยอันนี้
กูเต็มตูดเลยนะกรรมการ
นี่ถือว่าพี่อาร์มนั่งเต็มตูดมากกว่า
เฮ้ยนั่งไขว่ห้างไม่นับเหรอ
ห้างมันหลุดเก้าอี้ไปแล้วพี่
เต็มตูดกว่า
มา
เอาวางเลยอุ้มไม่วางดีกว่ากูห้อยกูชอบแบบห้อยๆแต่ซ้ำนี่กัน
กูบอกแล้วมือควายมือวัว
ตีพ่อตีแม่
มือวัวมือควาย
เฮ้ยอันนี้เดิม อุ้ยไม่โดนอีกแล้ว
อย่างนี้เจ็บ
จ่อยาง
ขอว่างเดิม
จ่อยาง
ขอแค่นี้ผมแค่นี้
จ่อยาง
โอ้ยเหี้ยปวด
เหลือไอ้บิ๊ก
แม่คือบอกเขาว่ามาเกาะอยู่แล้วเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหคุณร้องเพลงไหมเหรอ
เฮ้ยบิ๊กไม่โดนไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ถ้าพร้อมแล้วปิดตาครับผม3 2 1
นกบกนกเป็นนกบกนก นกบกนกเป็นนกอะไร นกบกนกเป็นนกใช่ไหมนกบกไก่เป็นอะไรลองทายดู สุ่มการิการิการิสุ่มการิการิสุ่มการิการิการิสุ่มการิการิสุ่มการิการิการิสุ่มการิการิ การิการิการิสุ่มลากิการิสุ่ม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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะ
มีอยู่
มีอยู่วะมีอยู่วะ
เหลือตัวหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งตัว
ไปให้ว่าอยู่ใกล้ๆเสียงผมครับ
อ้าวนี่เลยนี่เลยผมก็ดีอยู่แล้ว เดี๋ยว
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
นี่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 
เออ
ไหนวะ
อยู่บริเวณนี้อยู่บริเวณนี้บริเวณนี้
เฮ้ย
โอเค เปิดตาได้
เปิดตาได้เปิดตาได้
อยู่นี่ได้ไง
อยู่ไกลเกิน
ใครเตะเก้าอี้
มันกระเด็นอ่ะ
มีใครไม่รู้ตีลังกามาฟาดกูเลย
เขียนอะ
ไอ้เชี่ยชอบตีลังกา
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยกูยืนอยู่
บอลแพ้
ไอตัวดีดเจ็บตัวออกไปแล้วก็ยังชั่ว
โอ้ได้
ทำคนอื่นไปเยอะโดนซะมั่ง
เฮ้ยผมขอ
เฮ้ยไรเฮ้ยไรไร
ไร
ปิดตานะครับ ขอเชิญนักร้องนำคนใหม่
เมื่อกี้อะไรนะขอเชิญนะ
ขอเชิญนักร้องนำ
อะไรนะนักร้อง
1 2 3
เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันไม่เกินไปสำหรับเธอ คำพูดนั้นมันง่ายดีอย่าโดนอย่างนี้ ทำเหมือนฉันเป็นผักตาไม่ใช่คนแต่ทำเป็นดีบอกไม่มีไม่มีใครไปอยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพันผมมาพูดก็ไม่เชื่อและเลือดใจเชื่อมัวไม่ได้ไม่ว่าคนโสดเชื่อใจไม่กี่คนเคยนับบ้างไหม เคยนับบ้างไหม
เฮ้ยเป่ายังเนี่ย
ป้ามาพูดก็ไม่เชื่ออมวัดมาพูดก็ไม่เชื่ออมป้ามาพูดก็ไม่เชื่ออมวัดมาพูดก็ไม่เชื่อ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 
อะไรอ่ะ ยังไง
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว นี่ตรงนี้คน
ไอ้ตรงนี้เหนื่อยวะ
รู้ได้ไงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
สรุปเป่าไม่เป่าอะไรยังไงไอ้นั่นเป่าแล้วไอ้นี่ไม่อยู่
นี่เขาร้องเพลง
อมวัดมาพูดก็ไม่เชื่ออมป้ามาพูดก็ไม่เชื่ออมวัดมาพูดก็ไม่เชื่อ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 
อะไรอ่ะ
เชื่อเหอะ ไม่เห็นเหงื่อกับกูเชื่อกูเชื่อเธอ ใครชนะไงบอกหน่อย
ฮะ
บอกหน่อย
ใครชนะเนี่ยมึงคน
ไม่ดูเหี้ยอะไรเลย สนุกสนานไม่ดูพวกกูเลย
โอเคตอนนี้พี่ป้องแพ้พี่ป้องมาโดนหินมะกอกก่อนไปพี่
แล้วเล่นตานี้แล้วมีอีกตาป่ะ
ไม่มีแล้ว
โอเค
แต่ว่ามีไปชิงกับบอสตอนสุดท้าย
บอสลักษณะเป็นไงบอส
ได้กลิ่นเลยมาตะไกลอ่ะได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นมาตะไกล
รู้แล้วบอสเป็นใครแอมเรือเลย
ดีเจ็บ ยี่นี่เจ็บกว่าเฮ้ยอะไร ยี่นี่เจ็บกว่าเฮ้ยอะไร
เอาเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่าเขาแม้เดินรอบวงแหวนรอบนอก
ออกจากไอ้ยางๆเนี้ย
ก็คือแตะขอบตรงเนี้ย
ได้
3 2 1
อาไอโอ อาไอออนออนอาไอโอออนออนโย อาเดอเธอแค่เธอไปที่เธอ ที่อย่างเราไปเตอเวลานี้เลิกไม่เลิกตัวบังชุบไปจ้าจ้าลอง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 เทเลโฟนอะไรจะกัดชายคนนั้นกับชายคนนี้มองมองจอนเทเลโฟนมาเลนไทยปีนี้จะไปกันอยู่ love me
I love you ได้ไหม
โนมาชูเอาโนมาชูยูยูไม่มี
อาโย อาออนออนอาโย ออดออดอะอะอะโย อะอะออดออดอะอะโย ออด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 เลย
เอาละเอาละมวยปั้มมวย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มวยปั้มมวย
หาเจอหาเจอ
พี่วินขอท่านหนึ่งนั่งลงนั่งลง
คนเหลี่ยมเลยอ่ะ
ไม่บอกซ้ายขวาหน่อยเหรอ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
จับไปเจอเลย
นี่กูมาเพาะพันธุ์ปลากัดด้วยไม่รู้เนี่ย
คำใบ้ก็คือ turnbuckle
turnbuckle ตัวมุมมึงเหลี่ยมเลย
อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่
อ่ะหยุดก่อนไหมเดี๋ยวกลัว wireless พังจังเลยนั่งนะ
โอ้ยไปเลยแทงเลยแทงเลย
ไอ้อัดยิ้มอยู่ โอ้โหตรงนี้โคตรแบบเหม็นลมหายใจอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
3 2 1ต่อ
อยู่ต้องเสียงกูอยู่ต้องเสียงกู ก็ถึงแล้วก็สู้กันอยู่นั่นแหละ
จะถึงแล้วสู้กัน
อยู่ต้องเสียงกูเฮ้ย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 
แล้ว โอเค
หมด
โอเค
เปิดตาเลย
ไอ้เหี้ยเสมอ
ไม่ เก้าอี้โกโป
เฮ้ยยังดีด้วยไปแข่งรอบต่อ
ไปแข่งต่อได้แข่งต่อ
รอบนึงบอสคุยเรื่องหุ้นอยู่ บอสคุยเรื่องหุ้นอยู่
เฮ้ยจบไปเลย
ไม่จบต้องสู้บอส
มา
แน่กูรู้แล้วมึงกันเนี่ย ไอ้นิ้วล็อกไว้ ดีมากยังไงมือนี้ไอ้ ล็อกมือนี้ดิ
นี่ตลกว่ะ
คุยก็เจ็บ
ขอเชิญตัวบอสดีกว่า
โอเคครับผมเราขอเปิดตัวบอส
บอสยังคุยโทรศัพท์อยู่เลย
บอสไม่รู้เรื่องเลย
บอสธุรกิจเยอะนี่และนี่คือบอสของเรานะครับผมที่จะมาแข่งในรอบสุดท้ายเตรียมตัวมาไงบ้างครับผม
ก็โทษทีครับไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยตื่นสายฮะ
ถือว่าเป็นบอสของที่นี่บอสสามารถทำยังไงก็ได้ให้เขาแย่งเก้าอี้ไปไม่ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
เก้าอี้ต้องเป็นของบอสคนเดียว
โอเค
มาเราจะจบเกมนี้ไปด้วยเพลงที่ปลุกระดมความกล้าของแต่ละคนให้มีจิตใจในการสู้รบ
บัวลอยปะวะบัวลอยปะ
โอ้โหเล่นเยอะเล่นเยอะ เล่นเยอะ
support เพื่อนสุดไหน
ปลุกระดมในความสามารถแต่ละคนปลุกระดมในภาวะร่างกายจิตใจและมันสมองถ้าเพลงนี้ได้ออกไปเราคือเลือดสีเดียวกันทั้งคู่ปิดตาแล้ว Music Music
พี่อังมาไง
มาทุกคนพร้อมแล้ว อ๋อ Music
1 2 3 ไป
กระโปะมัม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 โน้ตบอย เก่งมากเก่งมากเก่งมากพี่มดมัมมัมเฮ้ย บอยเก่งมากเก่งมากเก่งมากพี่เบิ้มมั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 มกูดบอยกูดบอยเก่งมากเก่งมากเก่งมากพี่เบิ้มมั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 มหูตึงเฮ้ย เก่งมากเก่งมากเก่งมากพี่มดมัมมัมเฮ้ย
มัมฟันหรอ
ฟันหรอเก่งมากเก่งมากพี่แบนมัมมัมแบนแบนหูตึงมาก
มัมเบิ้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 ม
มึงจะร้องให้ครบพ่อแม่ทุกคนเลยไหม
อุ้ย
ไปหาเก้าอี้เว้ย
เฮ้ยกินอะไรตัว
เฮ้ยกินมามัม เฮ้ย
ยังมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
5 4
จับเพชรดิกี่
แต่เขาไม่หลุดนะเขาไม่หลุดนะ
มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
มีเวลาอยู่ฮะ
มีเวลาเหลืออยู่
นี่โคตรอึด
ตัวบอลอะตัวบอล
บอลไม่โหดจริง
มีเวลาอยู่จริง
ไม่นั่งติดเก้าอี้จริง
มีเวลาอยู่
ทำได้ไงวะบอล
ยังพอมีเวลาอยู่พี่โอ้ยเคียงเกินเคียงเกินแม่งใส่ท่าเคียงเกิน
พี่ทำได้ไงวะ
เวลาเหลือนับถอยหลัง30นาที นับถอยหลัง30นาทีเวลายังพอเหลืออยู่
มีครับ
เวลาพอเหลืออยู่เร็วเหลืออีก29นาที
มึงตัดกีฬาไม่ได้
ได้ตลอดเวลา
จริงโอ้ยสากลเขาเล่นกันวันกว่า พวกมึงแค่ธรรมดา
25นาทีสุดท้าย
โอเคกลับมากูอยู่ท่าเดิมกูไม่กลัวละ
โอ้โหยอดจริงว่ะบอสอ่ะ
บอสแม่งเหนียวจริงเฮ้ยแต่ได้ข่าวว่าจุดอ่อนของบอสคนนี้คือบ้าจี้
ใช่
ไม่เห็นมีอะไรเลยคุณจี้ไม่ถูกจุดเขา
มีเวลาอยู่เหลือเวลา20นาทีเหลือเวลา20นาที
แต่น้อยมากแล้ว
น้อยแล้วเหลือ20นาทีแล้ว
อู้บอส
เฮ้ย
นาทีนะใกล้หมดแล้วเร็วเร็วเร็ว
เหลือแต่ว่าน้อยมากแล้ว
เหลือน้อยแล้วนายครบ10นาที
และเกมในครั้งนี้สูสีมาก
โอ้ยบอสหาเจอบอสหาไม่เจอ
9นาทีเท่านั้น
9นาทีสุดท้ายเจอแล้วขวาขาแล้ว
สูสี
โดนอีกแล้วอ้าวครับ
โอ้ยโดนเตะหัว
หัวแตกแล้ว
เตะหัว
ก็จบไปกับเกมนี้เลยแล้วกัน
โดยไอ้วินเฮดบัต
ก็ถือว่าเสมอกันเพราะพี่บินก็ไม่ได้นั่งเก้าอี้
ใช่
ต้องเอาตูดนั่งเวลาหมดพอดีไป
ก็เท่ากับไม่ได้รางวัลอะไรเลย
ไม่ได้รางวัลอะไรเลยเธอใช้ตูดเป็นอาร์มทำไงคือเดี๋ยวคะแนนได้เลย
แค่10นาทีก็ได้แล้ว
เอาไงแข่งใหม่ไหม
โอ้ย
แต่เมื่อสักครู่นี้เราเพียงแค่เล่นให้ดูนักกีฬาตัวจริงสองท่านนี้
ครับอันนี้ไป
ด้วยน้ำหนักที่พอเหมาะกัน
สูสีสูสี
ด้วยอาชีพที่คล้ายๆกันเหมาะกับการเป็นคู่แข่งกันมากที่สุด
เอาพี่ปิตาให้เจมส์หน่อย
และผู้แข่งขันคนสุดท้ายเจมส์จากช่องคงจื้อ Channel และบีดฝึกงานจากช่องโอฮาน่า เป็นการแข่ง
แข่งขัน
แข่งจนแข็งแล้วก็มาขันกันตอนสุดท้าย แข่งแข็งจนขัน
สรุปมันไม่ตายไหมหรือมันแพ้เก่งวะ
เดี๋ยวเนื่องจากเขาเป็นคนเหนือเดี๋ยวผมจะร้องเพลงเหนือ
โอเค
ได้เลยพร้อมแล้วต้องเต้นนะครับผมทวนเข็มนาฬิกา3 2 1
ให้ปีได้กาให้ปีบ่ได้กาเอาใจน้องมา มันขึ้นให้พี่ได้ก่อมึงให้พี่ได้กา
ให้พี่ได้กาให้พี่บ่ได้ก่อน
ให้พี่ได้กา
คุณมั่ว
ให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาให้พี่ได้กาให้พี่บ่ได้ก่อ
สับผิดกัน
โอเค
พร้อมแล้ว
มิวลิกให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อ ให้พี่ได้ก่อรักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวเลยให้พี่ได้ก่อให้พี่ไม่ได้อยากเอาให้พี่ไม่เอาแล้วให้พี่ไปเห็นผักให้พี่ได้กินผักกาดให้พี่ได้กินผักชี
พี่ได้กินถั่วพี่อยากกินผักชี
พี่ได้กินสมองตอนไหนอยู่ไหนอยู่หิวให้พี่ได้ก่อพี่ได้ก่อ พี่ได้ก่อ
อุ้ยอุ้ย
แย่งได้กันโคตรเก่งอ่ะ แย่งได้กันโคตรเก่งอ่ะ
มึงไม่ทันที่จะขยับตัวเขาได้
เวลาเหลืออีกเวลาเหลืออยู่
เกิน
ไอ้เหี้ย
เวลาเหลือ
เวลาเวลา
เหมือนแมลงตอนน้ำตาลอะ
น้ำตาลก้อนด้วย
น้ำตาลปี๊บ
ทุกวิธีทาง
อาจจะบ้าจี้อะเชฟ
จี้ไม่ถึง
ยอมไหมยอมไหมอ่ะ
ตาได้ เรียบร้อยวันนี้ฮะ
ไปคลิปวันนี้เดี๋ยวผมขยับร่างกายบ่อยๆจะดีที่สุดอย่าหยุดยืดแข้งยืดขา เพราะขยับบ่อยๆจะมาให้เราเหน็บชา งั้นมาแล้วมาขยับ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 
ขยับบ่อยๆขยับไปกินผักชีขยับไปกินบะหมี่และขยับไปกินเต้าหู้
ที่พูดมานี่แกจืดได้เลยนะ
ขยับบ่อยๆขยับไปกินผักชีขยับไปกินบะหมี่และขยับไปกินเต้าหู้ ต้องลุกเต้นเลยอ่ะ
ขยับไปกินเต้าหู้ อ่ะมาด้วยกันนะชิวๆกันไปกับคลิปนะครับผมขำมั่งไม่ขำมั่งก็แล้วแต่ขอบคุณมากๆดูจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณน้องเจมส์ด้วยขอบคุณน้องบีดด้วยนะครับผมติดตามใหม่ได้คลิปหน้าแล้วกันครับผมโอ๊ตฝากปิดสวยๆงาม
โอเคครับผมยังไงก็ohana นะครับสนุกไหมครับถ้าสนุกนะครับก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมยังไงก็โอจักรวาลโอฮาน่ามีมากมายก่ายกองไปหมดเลยนะครับมี TikTok ด้วยนะครับเป็น TikTok ของโอฮาน่า Copy นะครับผมเข้ามาดูกันได้งามๆเลยครับยังไงวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ
ไปพี่อุ๊ดขอเพลงนึง
แสนเพลินใจเดินมาถึงถิ่นป่าซางสุขขังคือร่างเขาว่างป่าซางนั้นเมืองสวัสดิ์ฮึบฮึบ
แสนเพลินใจเดินมาไปกินผักชี เดินมาแล้วไปกินบะหมี่
คัดเถอะไอ้
เขาเถอะเขาเป็นศิลปินใช่ไหม
คัตโตะคัตโตะนะคัตโตะ
คัดเถอะ
เขาเถอะให้เป็นศิลปินไหม
อันนั้นคัตโต
ใครกอกับ
คัดนะ นั่นคัตโต
เฮ้ยฝนตกเดี๋ยวไฟช็อตไปปิดคัทเอาท์ดิ กูพูดเฉยๆไม่
อุ้ย ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่า